เท่าที่ดูนะครับก็คือได้เห็น feedback จากทางทั้ง YouTube แล้วก็คนที่ดูทางแบบว่าทาง Asian Series โดยตรงเลยครับก็คือค่อนข้างดีนะครับดีก็คือคนรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกดีถ่ายทำสวยแล้ว location แบบเป็นเอกลักษณ์ดีอะไรเงี้ยครับชมขา on ผมด้วยครับ ผมเจอซีนแรกคือเป็นซีนบังคับเนี่ยต้องเล่นเหมือนกับว่าเปิดตัวมาแล้วอาบน้ำอยู่แล้วโทรศัพท์คุยกับแม่ไงแล้วแบบนางเอกเข้ามาแล้วเราแบบก็คิดว่าเป็นผู้ชายไม่ได้มาอะไรเราก็แบบว่านั่งยังขาแล้วเช็ดขาอะไรเงี้ยครับผมเปลือยบนด้วยมีคนถึงขนาดแบบตัดคลิปเฉพาะตอนผมอาบน้ำมาลงอะไรเงี้ยผมครับ ครับผมก็เขินนะครับ
เพิ่มหมูชาชูด้วยปะ
มีคอมเมนต์มาบ้างครับก็คือบอกว่าบางอย่างนี่คือรู้สึกว่าในเรื่องมันแบบมันเป๊ะไปอะไรเงี้ยครับ มีเรื่องของแบบว่าหมายถึงว่า เรื่องซีนภาพบางภาพซึ่งคือเข้าใจว่าคือทางพี่ยงเนี่ยต้องรักษาในเรื่องของการซื้อลิขสิทธิ์มาด้วยครับก็เลยต้องแบบว่าถ่ายทำในลักษณะในเชิงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยบอกว่าบางคนดูแล้วเลยรู้สึกว่าแบบว่ามันแบบมันเหมือนเราเฮ้ยมันเหมือนคล้ายของเกาหลีมากไปอะไร
โชคดีที่ได้มาทำรีเมค Coffee Prince เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นงานที่ท้าทายที่บอกว่างานการรีเมคเนี่ยมันเป็นงานที่ยาก แล้วก็ผู้กำกับต้องมีทัศนคติในการที่จะรีเมคมัน คือผมเลือกแล้วว่าผมจะรีเมคมันแบบยืนยันที่เราจะทำตาม หมายถึงว่า story ของต้นฉบับ เพียงแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยน character ให้เป็นไปตามน้องนักแสดงของเรา แล้วก็บรรยากาศอะไรบางอย่างให้มันดูเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
รักรักแล้วคงไม่คลาวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอ
ผมชอบน้องแม็กซีนเมื่อกี้
หึ
แทนที่แบบเห็นผู้ชายจะโป๊แก้ผ้าจะว้ายปิดตาไม่มีอะ
<laughs>
ส่อง ส่อง แม่ดูอย่า
เอ๊ยยังไงนะอะไรเอาไม่ใช
เออ่
เอออ่ะ
มันเขาเลี้ยง
ก็ character เขาห้าวๆหน่อยไง
เลี้ยง นี่ว่าแอบเลี้ยงหนอน